ค่ะ บุญมาพร้อมส่ง ใครรับบ้างครับ ส่งฟรี
ไม่มีบวกเพิ่ม
<laughs> ไม่มีบวกเพิ่ม <laughs> ใครรับบ้างครับ แถมแฝดไปด้วยไหนนะแฝดเอาพ่อ อืมอืมเอาอ้อนอีกแล้ว อะเด้อแม่เอ้ยตายละ อ้อนเดี๋ยวพ่อมันนี่ แล้วนู่นอะไรนะ บุญมา บุญมาเอ้ย เป็นไงถ้าได้อยู่ในบ้านนี่มันแบบมีความสุขใช่ไหม นู่นหมีมันอาบน้ำเสร็จมันนอนแล้วนู่น แล้วเธอล่ะ ได้เลิกตอนไหนนี่ อาบไหมอาบตอนไหนพ่อ อาบตอนบ่าย เตรียมตัวนะ เดี๋ยวลงอ่าง โอเค โอเคไหม บุญมา ก็นอน มึงจะเรียบร้อยได้ได้สักกี่นาทีบุญมา ฮะ เนี่ยทำเป็นนอนเรียบร้อย จะได้กี่นาที หืม เออ บุญมาพร้อมส่งครับ อืม ใครรับมั่งครับ เดี๋ยวแถมคือโป๊ะให้หนึ่งดุน <laughs> ใครรับบุญมามั่งครับ <laughs> หืม กัดอีตายนี่ งั้น เอา เอา หยิกมัน หยิกมันดิ ดูแฝดนะแฝด โอ้ยแฝด <laughs>